ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูนะคะน้องฝาแฝดนะคะฝาแฝดสุพรรณนะคะกับฝาแฝดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูรถของลูกค้ากันนะคะ ที่จะกำหนดส่งภายในวันที่สิบห้านะคะ วันนี้อู่ก็อาจจะเงียบๆนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ช่างก็หยุดกันไปหลายคนนะคะเพราะว่าไปทำบุญกันนะคะไปทำบุญกฐินนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะกลับมาทำงานนะคะแล้วก็จะมาเร่งงานให้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่มาเข้ามารับชมในขณะนี้นะคะคันนี้นะคะก็เป็นของพี่กฤษณะนะคะที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูคันข้างหลังนะคะเป็นฝาแฝดของพี่กฤษณะนะคะ ก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะก็น่าจะเสร็จนะคะสำหรับคันนี้นะคะของพี่กฤษณะนะคะ ก็หากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะคะ ก็อุกับพี่แก่ก็ ขอรับไว้นะคะแล้วก็จะขอเอาไปปรับปรุงนะคะพัฒนาผลงานของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ค่ะส่วนคันนี้ก็เป็นของคุณน้าสิงหานะคะที่อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันเหมือนกันนะคะก็น่าจะเสร็จนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็ตั้งชุดท้ายเครื่องนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มเดินท่อนะคะแล้วก็เริ่มเก็บสีนะคะ เป็นฝาแฝดนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นช่วงล่างตัวสุดท้ายนะคะของนาปีปีนี้นะคะช่างก็กำลังเร่งให้อยู่นะคะ ก็เป็นของพี่นพดลบุตรดีนะคะ ก็จะเป็นคันสุดท้ายที่ออกจากอู่นะคะทางอู่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะอาจจะล่าช้าเกินวันที่สิบห้าไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะแต่ว่าเราจะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดนะคะ ก็สิ่งที่ผิดพลาดนะคะอุกับพี่แก่ก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ เราก็ขอโทษจากใจจริงนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างนะคะ สำหรับตู้ทางด้านถัดไปนะคะที่กำลังขึ้นชุดใหม่นี้นะคะ ก็เป็นของน้องนภัสสรนะคะที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นตัวคานเหล็กนะคะส่วนตรงอื่นนะคะก็จะเป็นชุดเลสทั้งหมดนะคะจะเป็นโครงเลสนะคะแล้วก็เป็นคานเหล็กนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็ เริ่มขึ้นถังอุ้มนะคะกำลังทำถังอุ้มอยู่นะคะก็เป็นของน้องเบียร์นะคะเป็นชุดตู้แอร์นะคะที่อยู่ที่ปทุมธานีนะคะหนองเสือนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็จะกลับมาเร่งงานให้นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นงานกฐินนะคะช่างก็อาจจะมาทำงานน้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะกลับกันมาครบทุกชุดนะคะ ก็ปีนี้ก็เหนื่อยกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านล่างบ้างนะคะอ๋อสำหรับ ตู้ใบนี้นะคะตู้ใบนี้ก็เป็นของเอ่อ ของนักข่าวเสมอหัดนะคะที่อยู่ที่จังหวัดปทุมเหมือนกันนะคะสามโคกปทุมนะคะ ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็ขึ้นคู่ไล่ๆกันมาเลยนะคะสำหรับสามตู้นี้นะคะสำหรับชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางด้านล่างนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจในอู่เจริญการช่างของเรานะคะแล้วก็ขอขอบคุณทีมช่างทุกท่านเช่นกันนะคะที่ช่วยเร่งงานให้เต็มที่นะคะเพราะว่าเราก็เข้าใจค่ะปีนี้เราเหนื่อยกันจริงๆนะคะเพราะว่ามีเหตุหลายอย่างนะคะ แต่ปีหน้าเราก็จะเดินหน้าเต็มที่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปีหน้าเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะคะแล้วจะมีอะไรมาเสริมทับให้กับอู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะเพื่อจะผลิตผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็เร็ว มากขึ้นตรงตามกำหนดลูกค้านะคะ ตู้ตัวนี้นะคะก็เป็นของพี่นพดลบุตรดีนะคะที่จะส่งเป็นตัวสุดท้ายของอู่ในฤดูกาลนาปีนะคะ อาจจะผิดพลาดไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะอูกับพี่แก่ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะทุกความผิดนะคะเราจะขอรับไว้นะคะ แล้วก็จะไปปรับปรุงนะคะให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ เพราะว่าทีมช่างของเราก็สู้กันเต็มที่แล้วจริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงที่ขึ้นใหม่นะคะของลูกค้าที่สั่งไว้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะก็ เอ่อเป็นของ คุณน้าบุญชูนะคะ ที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังทำระบบท้ายเครื่องอยู่นะคะพรุ่งนี้คงจะได้ชนปากนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น ช่างปากนะคะ เรากำลังขึ้นกันอยู่นะคะก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในขณะนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้เป็นรถที่มาเปลี่ยนเครื่องนะคะของเจ๊วันนีนะคะ ก็เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอช่าง มาทำกรรมนานะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านตู้ที่ขึ้นใหม่ อีกชุดหนึ่งนะคะก็อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีอะไหล่อยู่ทางด้านนี้นะคะกองไฮดรอลิกถังน้ำมันนะคะแล้วก็เป็นทางด้านลูกดาวนะคะ ก็ขึ้นอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างก็จะกลับมาลุยงานให้เต็มที่นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็มีงานบุญกฐินด้วยนะคะช่างก็จะมาน้อยนิดนึงนะคะแต่พรุ่งนี้ช่างก็จะกลับมาลุยงานให้เต็มที่นะคะก็ฝากผลงานของทางอู่ศิษย์เจริญการช่างของเราไว้ด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะก็ เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะที่อู่ศิษย์เจริญการช่างของเรานะคะก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่นะคะเจ็ดสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยนะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถาม ก็ได้นะคะสำหรับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง สอง นะคะก็เป็นเบอร์เป็นเบอร์โทรของพี่แก่นะคะ จะพามาดูนะคะฝาแฝดฝาแฝดกันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สองคันนี้นะคะสุพรรณกับ กาญจนบุรีนะคะ ก็ขึ้นไล่ๆกันมาเลยนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราอู่ศิษย์เจริญการช่างไว้ด้วยนะคะพวกเราก็ทำเต็มที่นะคะ แล้วก็จะผลิตผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ทีมช่างทุกท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยววันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ